ด้านสวนนงนุชพัทยาจัดพิธีเปลี่ยนธงมนตรา 9 ต้นเสริมสิริมงคล รับพลังแห่งศรัทธาและพลังบวกจากธรรมชาติค่ะ ที่สวนนงนุชพัทยาจังหวัดชลบุรีนายกำพลตันสัจจา ประธานสวนนงนุชพัทยาเป็นประธานในพิธีเปลี่ยนธงมนตราจำนวน 9 ต้น จัดขึ้นเวลา 9 นาฬิกาท่ามกลางบรรยากาศอันสงบงดงาม โดยมีคณะผู้บริหารและพระครูเกษมกิจโสพล พร้อมพระสงฆ์ 9 รูปร่วมประกอบพิธีเจิมแป้ง ปิดทองและประพรมน้ำพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่สถานที่และผู้เข้าร่วมงาน ธงมนตราถือเป็นสัญลักษณ์แห่งศรัทธาในพระพุทธศาสนาและธรรมชาติ ตามความเชื่อของชาวพุทธในเนปาล ทิเบต และภูฏาน ว่าบทสวดภาวนาบนผืนธงจะช่วยแผ่เมตตาและพรดีๆไปสู่ทุกชีวิต แต่ละสีของธงมีความหมายลึกซึ้งค่ะ สีน้ำเงินแทนธาตุน้ำหมายถึงสุขภาพดี สีขาวแทนธาตุเหล็กหมายถึงความบริสุทธิ์ สีแดงแทนธาตุไฟหมายถึงความสมหวัง สีเขียวแทนธาตุไม้หมายถึงชีวิตชีวา และสีเหลืองแทนธาตุดินหมายถึงชัยชนะเหนืออุปสรรค พิธีเรียบง่ายแต่เปี่ยมด้วยพลังแห่งศรัทธาและความสงบ สะท้อนหัวใจของสวนนงนุชพัทยาที่ไม่เพียงเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่งดงาม แต่ยังเป็นพื้นที่พักใจ รับพลังบวกเติมเต็มความสงบภายใน เพื่อกลับไปใช้ชีวิตอย่างสดชื่น และมีสติในทุกวันค่ะ